โดนเจ้าถิ่นขวางครับ
ขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นรถ เร็วไม่เล่นขึ้นรถกลับบ้าน อ่ะทิ้งนะอ่ะเร็วๆขึ้นมากลับมา เร็วๆ
เจออะไรอีกอะ
มา ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอก
อ่ะขึ้นมาเร็วลิ้นห้อยละ มาเร็ว
ใช่ไหม
มา ขึ้นมาเร็วๆนี่ อยากตาก็อยาก มาเร็วๆ
ใช่ไหม ทราบไหม ทราบไหม ไปไหน
อ่ะขึ้น เร็ว อ่ะไม่ช่วยนะ เร็วๆไม่ช่วยนะ
โดนมึงจะโดนล้มไป
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อีกสักครู่รู้เรื่อง เอาเร็วๆขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ช่วยนะโดนล้มนะ
เอาแล้วเสียงมาแล้ว มาขึ้นเร็วๆ โอ้รีบเลยเอากูจะรอดไหมเอากูจะรอดไหมเอาขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะ
เร็วมันมาแล้ว ขึ้นขึ้น
ไม่ได้ขับเครื่องไม่ได้ ไป
อ่ะปากแตกแล้ว
ไป ไป
เร็วพูดมา
ไป
อ๋อแล้วมึงสู้ไหวเหรอ
ไป ไปเด้อ
ตัวผัวมา มา เอาละ
ไป
ตัวผัว สู้อ่ะอ้าวหมากูสู้อ่ะขึ้นเร็วขึ้นรถ ขึ้นรถมา
กลับบ้านหนีกลับบ้าน
โดนและเลือดสาดเลย <laughs>
เดี๋ยวกูมาใหม่ กูฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูมาใหม่ ไหนเลือดตรงไหนไหลอะ เหรอ มันก็สู้เขาเก่งนะ
ต่อ
เออหมาหมูนี่ว่า เลือดไหลเลยเหรอหลาน
ไอ้นั้นก็โดนเยอะนะพี่ว่า
เออ กัดจิกเลยอะ
นะ
กัดจิกเลย
ดิ้นดิ้นเลย
กูต้องหัดอย่างนี้แหละจะได้เป็นจ่าฝูง พาไอ้บูมาด้วยบอกดิ เจอกู พาพี่บูมาก่อนพี่บูมีทอง พาพี่บูมีทองมา มึงอย่านะมึงอย่า เออพี่บูมีทองเก่งนะ อ่า